สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินข้าวที่บ้าน วันนี้เราจะมาทำเมนูปลากระพงทอดกระเทียม พร้อมน้ำจิ้มอร่อยแบบง่ายๆ เชิญรับชมได้เลยนะครับ
เรามาดูในส่วนของเนื้อปลานะครับ อันนี้เป็นเนื้อปลากระพงนะครับ ที่ผ่าหลังมาแล้ว แล้วก็คลี่ออกเป็นแบบผีเสื้อนะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ อันนี้ผมใช้เกลือ เป็นเกลือป่นนะครับ ขัดทำความสะอาดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ นี่ฮะ ด้านหน้าและด้านหลัง จากนั้นเราก็เช็ดทำความสะอาดด้วยทิชชู่อเนกประสงค์ครับ เมื่อเช็ดด้วยทิชชู่อเนกประสงค์แล้ว เราก็จะนำเกลือป่นครับมาโรยบางๆนะฮะ เพื่อเพิ่มรสชาติของเนื้อปลานะฮะ เวลาทานไปแล้วเนื้อปลาเขาจะได้ไม่จืดเกินไปนะ โรยบางๆแค่นี้ครับ ทั้งสองด้านเลยนะฮะเท่านี้พอแล้วครับ เราก็จะได้เนื้อปลาที่พร้อมทอดแล้วครับ วันนี้ผมจะมาทอดเป็นปลากระพงทอดกระเทียมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อกระเทียมสับครับ ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มจากเจียวกระเทียมก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้น้ำมันเจียวหมูนะมาเจียว แล้วก็ผมจะใส่เกลือป่นเข้าไปในน้ำมันนะครับ เล็กน้อยประมาณ ประมาณครึ่งช้อนชาครับ จากนั้นผมจะใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับ เราใช้ไฟกลางๆนะครับ ในการเจียวกระเทียม ใช้ไฟกลาง แล้วก็ต้องหมั่นคนกระเทียมนะ หมั่นคนกระเทียมให้เขาสัมผัสกับความร้อนเสมอกัน แล้วเขาจะได้สุกพร้อมๆกัน แล้วก็กรอบพร้อมๆกันนะครับเราใส่เกลือป่นไปเนี่ยเพื่อที่จะให้กระเทียมเขากรอบง่ายยิ่งขึ้นนะครับเราจะเจียวให้กระเทียมเหลืองประมาณหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเอาขึ้นเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องขึ้นมาสุกต่อข้างบนอีกนะครับ เราเจียวมาได้สักประมาณสองนาที กระเทียมของเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เราจะเจียวต่ออีกสักนิดนึงนะครับใกล้ใช้ได้แล้ว ต้องหมั่นคนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมเราจะ สุกไม่เสมอกันว่าบางจุดมันจะไหม้ก่อนนะ คนให้เขาสัมผัสความร้อน เสมอกันครับ เท่านี้กระเทียมของเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องเอาเอารีบเอาขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะสุกเกินไปนะครับ เท่านี้เราก็จะได้กระเทียมเจียวที่กรอบแล้วนะฮะ แล้วก็กระจายตัวเขาออกนะ เพื่อให้เขาคลายความร้อนออก ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกลับมานิ่มอีกครับ ให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะครับ ต่อไปเรามาทอดปลานะครับ เราจะตั้งน้ำมันนะให้ร้อนด้วยไฟกลางนะครับ สังเกตว่าน้ำมันมันร้อนหรือยังเนี่ย เราให้ดูลายน้ำมันนะครับ ว่า น้ำมันเนี่ยเขาขึ้นมาทางไหน ถ้าขึ้นมาจากด้านข้างเนี่ย แสดงว่ายังร้อนไม่ได้ที่นะครับ ถ้ามันไอลายน้ำมันเนี่ยลอยขึ้นมาตรงๆเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะฮะ ตรงนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะ ต้องรอก่อน น้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วนะครับ เราจะทอดปลานะ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ปริมาณของน้ำมันเนี่ยเราต้องกะให้พอดีกับตัวปลาด้วยนะครับ พอดีว่าปลาวันนี้เป็นขนาดค่อนข้างเล็ก น้ำหนักแค่ สี่ร้อย กรัม ผมก็เลยใช้น้ำมัน ไม่เยอะนะครับ แค่พอท่วมปลา ใส่ปลาไปแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งขยับปลานะครับ เดี๋ยวเขาจะติดกระทะนะ รอสักพักหนึ่งให้เนื้อเขาเซ็ตตัวก่อนนะครับ ทอดปลาเนี่ยอย่ากลับปลาบ่อยนะครับ ก็ให้สุกเป็น เป็นด้านไปนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมเอาเนื้อลงไปก่อน เพราะว่า ในส่วนของเนื้อเนี่ยมันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทอดหนังอีกครั้งหนึ่งให้กรอบ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ ปลาตัวเล็กๆประมาณนี้ทอดน่าจะไม่เกินแปดนาทีนะ แปดถึงสิบนาทีก็ น่าจะใช้ได้ละ เราดูที่สีของปลานะครับ ถ้าออกมาสีเหลืองสวยก็ใช้ได้แล้วครับ เราทอดด้วยไฟกลางต่อเนื่องเลยนะครับ พอปลาเริ่มหมุนได้เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับ คือเราสามารถขยับปลาได้ ขยับเป็นระยะระยะนะครับ ขยับเขา ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะขึ้น แค่บางส่วนนะ ให้เขาสัมผัสความร้อนได้ทั่วๆครับ ตอนนี้เนื้อปลาที่ทอดฝั่งด้านล่างเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เราจะกลับปลานะ เพื่อที่จะทอดฝั่งด้านหนังบ้างครับ ระมัดระวังนะครับ พอกลับปลาแล้วเราก็จะทอดต่อให้ฝั่งด้านหนังเนี่ยเขา มีความเหลืองสวยนะครับ เราจะทอดไล่ความชื้นเข้าไปเรื่อยๆนะครับให้ผิวเขาเหลืองกรอบ เราจะสังเกตยังไงว่าใช้ได้หรือยังเราจะดูจากปริมาณของฟองที่ออกมานะฮะ ว่าถ้าเขาเดือด เดือดออกมาจากตัวปลาเยอะๆเนี่ยแสดงว่ายังมีความชื้นอยู่เยอะนะครับ ก็เราจะทอดต่อไปเรื่อยนะครับ ทอดฝั่งหนังก็ต้องหมั่นคอย คนให้ ปลาเขาขยับตัวนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวสีเข้มเป็นบางจุดนะ ทอดฝั่งหนังเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าเขาได้รับความร้อนจาก การทอดด้านเนื้อไปแล้วนะบางส่วน ทำให้ใช้เวลาน้อยน้อยกว่าอีกด้านหนึ่งนะ ต้องคอยยกดูนะครับว่าเหลืองได้ที่หรือยัง เพราะว่าปลาของเราตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กๆแค่สี่ขีดเอง ก็จะสุกเร็วนะฮะ ฝั่งหนังน่าจะใช้ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะกลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมานะครับทอดด้านเนื้ออีกรอบก็จบแล้วครับ สวยเลยครับฝั่งหนัง เสียดายหางมันพับไปนิดนึงแต่ว่าสีสันของฝั่งหนังนี่สวยละ เราจะทอดให้ ผิวนอกของฝั่งเนื้อเนี่ยมีความกรอบนะครับไล่ความชื้นเขา เอาลงไปทอดอีกรอบ ใกล้เสร็จแล้วครับ โอเคของเราใช้ได้แล้วครับปิดไฟแล้วเอาขึ้นได้เลยนะ เราทอดด้วยน้ำมันร้อนเนี่ยเขาจะไม่อมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวไปพักให้เขาเย็นตัวก่อนนะครับ เรามาทำน้ำจิ้มปลาทอดแบบง่ายๆกันนะครับ วันนี้เราจะใช้ กระเทียมสับครับ ยี่สิบกรัม ใส่ไปในชามผสมนะฮะ พริกจินดาแดงสับหยาบ ยี่สิบกรัม น้ำมะนาวคั้น สองช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมะนาวก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้พริกกับกระเทียมดำครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าน้ำมะนาวกับพริกกระเทียมเรานะครับ เท่านี้พริกของเราก็จะไม่ดำนะครับ น้ำปลา สามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชา อันนี้ใช้ตัดรสชาติแทนผงชูรสนะครับ จากนั้นก็คนน้ำจิ้มของเราครับ ให้น้ำตาลละลายนะ เท่านี้เราก็ได้น้ำจิ้มปลาทอดแบบง่ายๆแล้วครับ แซ่บๆเลยแบบนี้ ได้แล้วครับ ปลากระพงทอดของเรา ทานคู่กับ กระเทียม กรอบๆเลยนะครับ เพิ่มรสชาติด้วยพริกน้ำปลา เท่านี้ก็อร่อยเด็ดแล้วครับ ทานคู่กับข้าวร้อนๆ รับรองอร่อยแน่นอนครับผม ลองไปทำตามดูนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ